CR67016.
ที่นาติดถนนคอนกรีตนะครับ กว้าง 7 เมตรด้วยกันนะครับ 10 ไร่ 59 ตารางวานะฮะ เฉลี่ยไร่ละ 200,000 บาทนะครับ ใกล้ถนนกิ่วพร้าวท่าข้าวเปลือกนะฮะ ไม่ไกลจากถนนสายหลักนะครับ ขยายได้ถึง 30 ไร่เลยทีเดียวนะ มีทั้งนส 3 ขและโฉนดนะครับ รูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยครับ ที่สวยนะครับผม ถนนกว้างถึง 7 เมตรด้วยกันนะฮะ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับทีมงานเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้เราอยู่เขตอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายแถวๆตำบลท่าข้าวเปลือกนะฮะ เพื่อไปดูที่นา 10 ไร่ 59 ตารางวานะ เฉลี่ยไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะหรือทั้งหมดยกแปลงที่ 2 ล้านบาทนะฮะ ติดถนนคอนกรีต ตรงนี้นะฮะ ที่เห็นเป็นข้าวเขียวๆตรงนี้ฮะ คือเนื้อที่ 10 ไร่ 59 ตารางวานะครับ เอกสารสิทธิ์นส 3 ขนะ สามารถโอนได้นะครับ ไม่มีปัญหาติดขัดใดๆทั้งสิ้นนะฮะลูกค้านะ ขยายได้ถึงประมาณ 30 ไร่เลยทีเดียวนะฮะ พิเศษแปลงนี้นะครับ ถนนคอนกรีตกว้างมากครับลูกค้านะฮะ ก็ถนนคอนกรีตกว้างถึง 7 เมตรด้วยกันนะฮะ ถนนคอนกรีตนะฮะรถยนต์สวนกันได้สบายเลยนะฮะลูกค้านะฮะ แปลงนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยฮะ ที่เป็นแปลงเขียวๆนี้ใช่นะฮะ แล้วก็ทางด้านขวามือที่ไม่ได้ทำนานี่ก็ใช่ขยายได้ถึง 30 ไร่และไม่ไกลจากถนนสายหลัก 1098 นะฮะ กิ่วพร้าวท่าข้าวเปลือกนะฮะ ที่เอกสารสิทธิ์นส 3 ขและเอกสารโฉนดนะฮะ
แนะนำแปลงนี้ได้ เดี๋ยวดูที่นากัน
ตรงนี้แปลงที่เราเสนอขายเป็นแปลงตรงนี้ฮะ
ข้างหน้านี่เป็นนสเนี่ย
ที่เป็นหญ้าเขียวๆตรงนี้ฮะ แล้วก็ทะลุถึงด้านในนู่นนะฮะที่ไม่ได้ทำนาอีกบางส่วนนะฮะ
นส เอ้ยนส 3 ขอ
ทั้งหมด 10 ไร่ 59 ตารางวานะครับ ก็ ขายกันยกแปลงใน 2 ล้านบาทหรือ เฉลี่ยไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ไกลจากถนนสายหลักฮะ กิ่วพร้าวท่าข้าวเปลือกประมาณ 350 เมตรเท่านั้นเองนะ ทำนาปีละ 1 ครั้งฮะ แต่ตัวนี้พิเศษหน่อยฮะ ทำนาได้อยู่ 2 ครั้งฮะ รู้สึกว่าจะใช้เจาะน้ำบาดาลนะฮะลูกค้า ถ้าตรงไป ที่นาตรงนี้นะก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำที่ขุดขึ้นมานะครับผม ก็ที่ดินแปลงนี้อยู่บ้านเนินทองนะฮะตำบลท่ากระเปือกอำเภอเมืองอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะลูกค้า หน้ากว้างเลยทีเดียวนะฮะ แปลงนี้หน้ากว้างอยู่ที่ 90 เมตรฮะความลึก 235 เมตรนะลูกค้านะ ก็ใครที่กำลังมองหาที่นานะฮะไม่ไกลจากถนนสายหลักถนนคอนกรีตกว้างเลยทีเดียวนะฮะ ก็ขายยกแปลงใน 2 ล้านบาทนะหรือเฉลี่ยไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่แบ่งขายนะฮะขายตามโฉนดตามเอกสารสิทธิ์นะครับ ก็ถือว่าราคาใช้ได้ทีเดียวกับพื้นที่นานะฮะ เขียวๆแบบนี้รูปแบบทรงสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแบบนี้นะฮะ จะสร้างบ้านได้ทำโคกหนองนาก็ได้นะฮะ ห่างไกลห่างไฟฟ้าแค่ประมาณ100 กว่าเมตรเองนะไม่ไกลนะฮะ ก็อยู่ตำบลท่ากระเปลือกอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่แปลงนี้ต่ำกว่าถนนวัน 1.5 เมตรนะลูกค้านะฮะ ติดถนนกว้างเลยทีเดียวนะฮะ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นทุ่งนาภูเขานะฮะใกล้ๆกับวัดหมื่นพุทธาธรรมนะฮะของหรือวัดจีนนะฮะ จุดเด่นแปลงนี้คือเนี่ยฮะติดถนนคอนกรีตกว้างเลยทีเดียวนะฮะ ก็ไม่ไกลจากถนนสายหลักนะลูกค้านะแปลงนี้นะครับ เหมาะมากครับใครที่ต้องการที่นานะฮะซื้อเก็บไว้นะฮะไว้อนาคตนะหรือซื้อเก็บไว้ แบ่งกันกับ พี่น้องนะฮะก็ย่อมได้นะฮะประมาณ 10 ไร่ 59 ตารางวาเอกสารสิทธิ์นส 3 ขนะฮะ ย้ำนะครับถ้ายกแปลงก็ 2 ล้านนะฮะ เฉลี่ยไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า ก็ที่ดินดีๆนาดีๆนะฮะ เอกสาร เป็นนส 3 ขนะฮะ10 ไร่ 59 ตารางวานะฮะหรือไร่ละ 200,000 บาทยกแปลงก็ 2 ล้านบาทนะฮะลูกค้านะฮะแปลงนี้นะครับ ก็ที่ดินถูกๆราคาพอจับต้องได้ก็ไม่ค่อยจะมีมามากนักนะฮะลูกค้าที่ดินสวยๆรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆแบบนี้นะฮะซื้อเก็บไว้นะฮะไม่เสียดายติดถนนคอนกรีตด้วยนะฮะกว้างถึง 7 เมตรด้วยกันนะลูกค้า ก็ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูทางออกกันนะว่าเป็นยังไงนะฮะลูกค้า นี่ฮะนี่คือทางออกนะลูกค้านะฮะ ที่ดินเราอยู่ทางซ้ายมือนะฮะเป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดนะลูกค้านะฮะ สู่ถนนหลัก 1098 นะฮะ1098 นะฮะกิ่วพร้าวท่าข้าวเปลือกนะฮะ ประมาณ 350 เมตรนะครับ ต่อไฟฟ้าก็ประมาณสัก 200 เมตรนะฮะ นี่ครับจะเป็นคอนกรีตเป็นบางช่วงฮะ แต่ ที่จะเลี้ยวมาทางถนนจะเป็นทางการเกษตรเท่านั้นนะลูกค้านะ นี่ฮะ สิ้นสุดคอนกรีตตัวนี้ก็จะเป็นทางการเกษตรนิดนึงนะลูกค้า นี่นะ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองอำเภอแม่จันนะประมาณ 18 กิโลเมตรนะฮะ ใกล้สำนักงานเทศบาลตำบลท่าข้าวเปลือกประมาณ 2 กิโลเมตรนะฮะ ก็ใกล้ บายพาสนะฮะชล1063 ประมาณสัก ไม่ถึง 10 กิโลเมตรนะฮะ เนี่ยทางออกก็อยู่ตรงนี้แล้วลูกค้านะฮะเนี่ยถนนหลัก1098อยู่ข้างหน้านี่ฮะไม่ไกลนะลูกค้านะเหมาะมากทำโคกหนองนานะฮะ ก็สนใจแปลงนี้ทักมานะฮะ 0873438755 0882900477 กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ เลี้ยวซ้ายตัวนี้ก็ไปออกชล15023นะฮะหรือ10ถนนบายพาส เชียงรายเชียงแสนนะฮะ ดอยหลวงนะลูกค้า ก็สนใจไปที่ทักมานะ 0873438755 0882900477 กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมที่ติดตามนะฮะเจอกันใหม่ที่หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ